bbgun เพื่อนๆ Glock สิบเจ็ดนะครับ Gen สามนะครับ นี่ อ่ะ ยิงอะไรเล่นขำๆนะครับ โอ้โห ตาเข <laughs> มือปืนตาเขเพื่อนๆ ยิงไม่โดนเลยนะครับ มาต่อกันด้วย หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง โครแบบคลาสสิกครับ นี่นะครับ ตัวคลาสสิกจะต้องมีติ่งตรงนี้นะครับ ยื่นออกมาไว้คล้องโซ่นะครับ นี่เพื่อนๆ recoil หนักจัดเลยนะ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง อ่ะ มาดูความแม่นครับ อ่ะเพื่อนๆ Ultra Compact ครับ นี่นะโห Springfield นะครับ นี่นะครับ ทรง tactical จัดเลยเพื่อนๆ สี่นิ้วนะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง สี่นิ้ว ไม่ค่อยเห็นนะครับ อันนี้ก็คือแปลกใหม่มากนะครับ โอ้โห รายละเอียด detail ของปืนทำมาได้ดีครับ นี่ครับ โคตรหล่อเพื่อนๆ อ้าวเพื่อนๆ bbgun พร้อมชุดพร้อมเล่นนะครับ ก็ รูทรงที่คนไทยนิยมก็จะเป็น สิบเจ็ด ตัวนี้นะครับ กับ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ตัวนี้ที่ อะไหล่เนี่ยบอกได้เลยว่าล้นเหลือล้นหลามจริงๆนะครับ พังก็มีอะไหล่รองรับนะครับ เล่นปืนมันต้องงี้นะครับ เล่นปืนมันต้องเล่นปืนที่ชาวบ้านชาวช่องเขาเล่นกันนะครับ มันถึงจะมีอะไหล่เยอะนะครับ ไม่ใช่โอ้โหไปเล่นแบบว่าค่ายอีหยังวะนะครับ แพงก็แพงนะครับ งานลิขสิทธิ์อย่างนั้นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ แต่แม่งไม่มีอะไรนะครับเพื่อนๆ นี่ก็อย่าไปหาทำอย่าไปหาเล่นนะครับ พวกนั้นนะเหมาะแก่การซื้อมาสะสม ไม่ได้เหมาะแก่การเอามายิงเล่นนะครับ ยิงเล่นมันต้องนี่นะครับ ปืนที่ชาวบ้านชาวช่องเขานิยมกันนะครับ มันถึงจะมีอะไรเล่น อ่ะโอเค วันนี้ร้าน HUDCHEW Airsoft กันจัดโปรชุดพร้อมเล่นนะครับ ไม่ว่าจะซื้อตัวไหนก็มีแก๊สกระสุนเป้าฟรีนะครับ ฟรีนะครับผม ตัวของปืนนะครับนี่ครับหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง แบบคลาสสิกนะครับนี่ตัวคลาสสิกก็จะรอแบบนี้เลยนะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ตัวคลาสสิก ตัวคลาสสิกจะดูยังไงก็มันจะมันจะต้องมีหู หูร้อยโซ่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับเอาไว้กันปืนหลุดนะครับ นี่มันถึงจะเรียกว่าตัวคลาสสิกนะครับ ตัวต่อมานะครับเป็นอ่า วี สิบ นะครับ Ultra Compact นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่จาก Double Bell นะครับ ตัวนี้ก็ทำ detail layer มา ครบถ้วนนะครับ ครบถ้วนจริงๆ โหหล่อจริงนั้นเพื่อน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง สี่นิ้วนะครับ จะเห็นแต่ของ blank gun นะวันนี้ของ bbgun มาแล้วนะครับชุดพันบังคับเป็นสีดำตัดกับปืนที่เป็นสีเงินด้านนะครับนี่นะครับ Springfield Armory นะครับนี่นะครับข้างบนเจาะ port มาด้วยนะครับท่อนอกมีการเจาะลงเจาะรูนะครับโอ้โหแบบว่าหล่อจริงนั่นเพื่อนหล่อจริงนั่นเพื่อนโอ้โหแบบว่าเท่จัดอะแบบว่าอืมผมว่าใจสั่นเลยนะผมเป็นเป็นผมนี่ใจสั่นเลยนะตัวเนี้ยนะครับตัวต่อมาก๊อกสิบเจ็ดนะครับก๊อกสิบเจ็ดก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ ทรงคลาสสิกมาตรฐานอยู่แล้วนะครับตัวของก๊อกสิบเจ็ดนะครับนี่นะ bbgun ครับเพื่อนๆก็ใส่ได้ทั้งลูกเซรามิกนะครับลูกเหล็กนะครับลูกแก้วก็แล้วแต่แล้วแต่ท่านจะใส่อะมันแล้วแต่ด้วยว่าจะยิงอะไรถ้ายิงสัตว์ก็ใส่ลูกแก้วนะครับมันจะลูกมันจะน้ำหนักดีนะครับแล้วมันก็จะยิงแล้วมันจะ ทำให้โอกาสตายเนี่ยมันสูงนะครับก็ถ้ายิงเป้ายิงอะไรเล่นยิงกระป๋องก็เป็นเซรามิกแบบนี้นะครับผมก็วันนี้ร้าน HUDCHEW จัดโปรโมชั่นฟรีชุดพร้อมเล่นนะครับเพื่อนๆถ้าชอบถูกใจก็อย่าลืม add ไลน์ไปที่ แอท สองศูนย์ห้านั้นเพื่อน โอ ดับเบิลยู แอล พี วาย นะครับหรือโทรมาสอบถามสินค้ากับร้านที่ ศูนย์ เก้า สาม สาม ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ศูนย์ วันนี้ผมช่างนันแอร์ซอฟกันขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอ่าโอเคขอบคุณมากครับ